ค่ะ
อันนี้คือช่องแทนกับภาพสองแส
แต่
บ
อ่า วันนี้เราจะทำอะไรคะ
ไปเก็บมะม่วงมาตำมะม่วง
อ่า อ่า ไปเก็บมะม่วง เราจะทำตำมะม่วงนะคะไปะนำทางเลย
แล้วซื้อ
อ่ะระวังน้องด้วยนะ ตอนนี้เรากำลังไปเก็บมะม่วงหลังบ้านนะคะ <laughs> เป็นไรครับ
ตึง
ดินทรายเฉยๆลูกไม่มีอะไร ไม่มีอะไรดินทรายเฉยๆปะ น้องดินทรายเข้าเท้าน้องน้องไม่ชอบเลย ปะเดี๋ยวเราไปดูมะพร้าวอ่า เดี๋ยวเราไปดูมะม่วงบ้าน
ตามตามไปเลย
ลุงโพกันนะคะ
ไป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 ไกลแล้วเอ้ยเอ้ย
เอกเอกเอกอ่า
ตามไปตีไก่ไป้ตีไก่ตีไก่
โอ ไม่ไปลูกไม่ให้น้องเขาไปตรงนู้น นี่ถึงแล้วต้นมะม่วง
แค่นี้นะ
มะม่วงบ้านลุงโพ
โอ้แม่อย่าปีนต้นไม้
<laughs> มันปีนไม่ได้หรอกลูก
ไหนว่าปีนโอ๊ยปีนไม่ได้ลืมจะปีน
<laughs>
บ้านลุงพ่ออันนี้บ้านลุงพ่อกลับไปกรุงเทพ
มาลุงเพื่อไปกรุงเทพโอ้
แม่
ครับ น้องทามจะสอยเหรอ เดี๋ยวมันสอยไม่ได้ลูก เดี๋ยวแม่เด็ดให้
เด็ดยังไงอะไม่โอเด็ดไม่ถึงนี่
ถึงไหม
มะม่วงชิ้นโต
มันสูงเราไปเอาต้นนู้นดีกว่า
ๆต้นไหน
<laughs> นั่นไง อ่าพี่แทนเด็ดมา นี่เป็นมะม่วงหลังบ้านนะคะ
นี้ได้อยู่นะ
มันจะอร่อยไหมเนี่ย พันเนี้ย เป็นไง ทำไม ครับผม เดี๋ยวพี่แทนใส่มะม่วงก่อน น้องทามหลบแล้วลูก อ่า น้องแทนเห็นไอ้นี่เปล่า นี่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 ลูก น้องทามรอด้วยครับ น้องแทนพี่แทนก็จับหมุนหมุนหมุน อ่ะพี่แทนจับหมุนหมุนเดี๋ยวมันก็หลุด อ่ะหมุนไปเรื่อยๆลูก ตอนนี้พี่แทนโอเคได้แล้วป่ะ พอละสองลูก
สามนุ่น
อ่าสามลูก อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปตำมะม่วงกัน อ่ะน้องทามถือกลับบ้านครับ
เอาให้ถืออย่างนี้นะถือถือถือ
โอเค ป่ะ อ้าวพี่แทนถือไปเลยลูก เดี๋ยวมะม่วงช้ำหมดละ
อ๋อด้านแบบสวยมั่ง
เอาหลุดแล้วหลุดแล้วร่วงละ ป่ะ
เต็มมือ
โอเค ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ
ตาม แล้วทีนี้ตามตาม
ทำทำอะไรลูก ไปน้องทามกลับบ้านกันเร็ว วางไม้วางไม้กลับบ้านกันเถอะนั่นล้มเลย ไป แม่ไปแล้วนะ พี่แทนไปแล้วนะ ไปพี่แทนไปเลย
ดือไม้มาอยู่
พี่แทนมาเลย
เป็นข้าฝึกไม้
น้องทามแม่เอาไม้มาสิลูก เอาไม้ไว้ลูก เอาไม้ไว้ให้ลุงพ่อเร็ว มามาแม่ขอ โอเค
ตกมา มาค่ะ กลับบ้าน
ไปเรากลับบ้านไปนะคะ อ่า เดี๋ยวเราตัดไปตรงกัน ขอไปเตรียมอุปกรณ์นะคะ เครื่องปรุงกันก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้พี่แทนจะโชว์ฝีมือตำมะม่วงให้แม่โอ <laughs> พี่แทนตำได้ไหม เนี่ยโอเคตอนนี้เดี๋ยวนะคะ
ตอนนี้
ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์ครบละ อ่า มีอะไรบ้างคะ
กระเทียมพริก ปลาร้า
ผงชูรส
ชูรสแล้วก็น้ำตาลทราย
ทราย อ่ะ แล้วก็น้ำปลา <laughs> น้องทามไม่ต้องช่วยลูก
แล้วก็ มะม่วง
อ่า มะม่วง โอเค อ่ะ เราเริ่มตำได้เลย อันดับแรกใส่อะไรลงไปครับกระเทียม
มะม่วง กระเทียม
อ่า
ใส่นิดเดียว
อ่า ตามความชอบเลยครับ ใส่กระเทียมลงไป
โอ้
<laughs> น้องทามไม่เอาสิลูก
แอนเอาห้าแม่
อ่า แล้วก็ใส่พริก
ใส่พริกตามชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ด
อืม พี่แทนก็ใส่ อ่า ใส่พริก
ไป
ใส่ลงไปเลยลูก ชอบขนาดไหนก็ใส่ลงไป อ่า แล้วก็โขลก
ตำ
อ่า ตำ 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 ตำให้ละเอียด ตำแรงๆสิครับ โอเค ละเอียดหรือยังครับ อ่า ละเอียดแล้วก็ทำไงต่อ
ใส่มะม่วง
อ่าเอามะม่วงลงไป
เสร็จแล้ว
ใส่ลงไปอีกสิ ใส่หมดจานไปเลย
เสร็จแล้วก็
อ่า ทีนี้ก็ใส่เครื่องปรุงเลยครับ
แม่
ไม่ ใส่เครื่องปรุงไปเลยลูก ใส่อะไรบอกเขาด้วยสิครับ
น้ำตาลทราย
อ่า ป่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ผงชูรสนิดนึง โอเค แล้วก็ใส่อะไรครับ น้ำปลาร้า อ่า หน่อยนึง แล้วก็น้ำปลา อ่า ดูน้องลุ้น น้องลุ้น โอเค อ่า ทีนี้ก็ ตามเลย นะน้องทามไม่เล่นลูกไม่เล่นพี่แทนกำลังทำกับข้าวอยู่ พี่แทนเอาทัพพีคนด้วยสิ โอเค อ่า เต้นด้วยดิตามมะม่วงอ่ะ ตามด้วยเต้นด้วยดิ โอเคอ่าไหนได้หรือยังลูกลองชิมดูดิอร่อยไหม อืมเป็นไงมั่ง
อร่อย
อร่อยมากใช่ไหม อ่าโอเค เผ็ดนิดนึงอ่ะลองตักใส่ถ้วยดูดิลูก เอาละบีตักใส่ถ้วยดูดิมันน่ากินขนาดไหน ว้าว อ่าโอเค
แค่ใส่มิกพริกเจ็ดเม็ด
อ่าโอเคอ่าถือโชว์หน่อย เป็นไงบ้างครับน่ากินไหม
อ้าว
<laughs> โอเค อ่างั้นวันนี้
บาย
บายฝาก
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์
โอเคบ๊ายบาย